ก็ยังอยู่กับอาจารย์พิชัยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมีคำถามที่จะต้องพูดคุยกับอาจารย์พิชัยเยอะแยะมากมายเลย คงจะเป็นคำถามแรกที่จะต้องถามอาจารย์ก่อนว่า เริ่มต้นที่จะสนใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ยังไง มันมีความเป็นมายังไง
ครับ
อาจารย์ถึงสนใจ
ที่สนใจเพราะว่า โดยพื้นฐานของครอบครัวนะครับว่าครอบครัวเนี่ยมาจาก คุณพ่อคุณแม่สั่งสอนนะครับให้รู้จัก ประหยัดอดออมนะครับแล้วก็โชคดีเมื่อมีได้อ่านหนังสือนะครับได้อ่านหนังสือของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มนี้ครับ
อ๋อ
ก็ได้อ่านแล้ว พระองค์ท่านนะครับมีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ครับพอได้อ่านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ย นี่มันตรงกับ concept พื้นฐานของครอบครัวเรา
อืม
นะครับครอบครัวเรามีพื้นฐานที่ อันดับแรกก็คือเรื่องของ การศึกษา
ค่ะ
นะครับพื้นฐานของการศึกษาในผู้ปกครองก็จะปูพื้นว่าการศึกษา นั้นมีความสำคัญยังไงนะครับเป็นรากฐานของจุดเริ่มต้นการศึกษานั้นสำคัญต่อชีวิต แล้วก็การพัฒนาตนเองนะครับแล้วผนวกกับการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ใน ชีวิตประจำวันด้วยนะครับนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็จะอบรมสั่งสอน ที่มาที่ไปแล้วก็ผนวกกับตัวเองก็มีใจรักเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ก็เลยน้อมนำเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ ก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่ดังๆเลยเนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2540 นะคะ
ครับ
ที่ หลังจากเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจแล้วนะคะในตอนนั้นเนี่ยก็มีกระแสพระราชดำรัสในเรื่องของ
อืม
การที่บอกว่าการเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือดังมาก
ครับ
ตอนนั้น พออาจารย์ฟังแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงบ้าง
จำได้ว่าปี 2440 เนี่ยผมกำลังเข้าเรียนระดับปริญญาตรีนะครับปริญญาตรีตอนนั้นเกิดภาวะเศรษฐกิจแน่นอนครับว่า ภาวะตอนนั้นภาวะเรื่องของการคุณพ่อคุณแม่ส่ง เงินให้กับลูกๆเรียนเนี่ยนะครับแล้วเรา ต้องประหยัด นะครับประหยัดแล้วก็ใช้เงินให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด แต่ไม่ได้ว่าถึงลำบากนะครับคุณพ่อแม่ไม่ได้สอนให้ลำบากแต่ให้พอมีพอกินแล้วก็อยู่ ใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่าของเงิน มากกว่านะครับดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะ สอนว่าเป็นยังไงบ้างลูก เงินทองพอไหมเราก็บอกว่ายังมีอยู่นะครับเราก็ใช้อย่าง คุ้มค่าให้มากที่สุดให้ ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจนะประมาณปี 40 จำได้เลยฮะตอนเราเรียนปริญญาตรีปีแรกเลยนะครับพอปีต่อมาก็เริ่มนะครับเรื่องของปี
ใช่ค่ะ
41
ปี 41 ก็จะมีพระราชดำรัสที่ดังอีกหนึ่งพระราชดำรัสนะคะก็คือให้พอเพียง
41 ครับ อืม
ซึ่งการตีความของพอเพียงเนี่ย ก็ แต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยคำว่าพอเพียงเนี่ยหมายถึงอะไรคะ
คำว่าพอเพียงเนี่ยนะครับเรา ความหมายของตัวผมเองเนี่ยนะครับก็คือพอเพียงคือ พอมีพอกินแล้วก็ เน้นเรื่องของ การใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่า นะครับไม่ใช่ว่าเรามี1,000มี10,000ก็ต้องใช้ให้หมดภายในทีเดียวไม่ใช่นั้น พอมีพอกินเรารู้จักวางแผนการวางแผนนะครับการใช้จ่ายเงินการทำบัญชีครัวเรือนเหมือนกัน ทำบัญชีนะครับว่าตอนไปเรียนปริญญาตรีที่จำได้ครับบัญชีว่าคุณแม่ส่งเงินมาเท่าไหร่ก็ต้องทำบัญชีไว้ พอถึงเดือนมีเหลือไหมมีเหลือเราก็เก็บ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นพอถึงเวลามหาวิทยาลัยมีกิจกรรมเราก็จะเอาเงินก้อนนี้มาใช้ไปนะครับเราก็ไม่ได้ขอคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือ
อืม
การปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการพอมีพอกินแล้วก็ใช้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างนี้มากกว่าครับ
ค่ะเพราะว่านักศึกษาเนี่ยบางทีเขาก็ถามว่าคำว่าพอเพียงของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ
3,000 ของนักศึกษาคนหนึ่งอาจจะบอกว่าเพียงพอแล้ว
ครับ
แต่สำหรับอีกคนนึงเขาบอกว่ายังไม่พอ
อืม
แบบนี้ค่ะ
มันยังอยู่ที่มุมมองแต่เราต้อง สอนให้เขาหรือบอกให้เขานี่รู้ว่า ผมก็สอนนักศึกษาเสมอว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ เป็นการปลูกฝังแนวคิดวิธีคิดแล้วก็การน้อมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและครอบครัว
อืม
ถ้าครอบครัวตัวเองเริ่มจากตัวเองก่อนนะครับตัวเองมี การ แนวคิดมีสติปัญญารู้จักการวางแผนที่ดีก็จะส่งผลต่อครอบครัวนะครับครอบครัวก็ทำหน้าที่ในการ ให้ความอบอุ่นเพราะนี้ จะมีผลดีตรงไหนก็ไปสู่สังคม เมื่อสังคมแต่ละสังคมมีพื้นฐานครอบครัวที่ลักษณะพื้นแนวคิดที่เหมือนกันมันก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างนี้เป็นต้นก็พยายาม
ค่ะ
เรียกว่าอยากให้แนวคิดตรงนี้ ถึงทุกๆคนให้ได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ต่อเนื่องมาจนถึงปี 42 นะคะพระราชดำรัสที่น่าสนใจอีกพระราชดำรัสหนึ่งนะคะก็คือ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเสมือนเสาเข็มของบ้าน
อืม นี่ไงครับที่บอก ที่ผมบอกอธิบายเมื่อกี้เลยว่าถ้าเสาเข็มของบ้านก็คือเริ่มจาก ตัวเองครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าพี่น้องนี่คือถ้าพื้นฐานแนวคิดเหมือนกันนี่คือเสาเข็มที่มั่นคง
อืม
ทุกคนมีแนวคิดเหมือนกันมีกระบวนการมีหลักการ การดำเนินชีวิตที่คล้ายๆกัน ถ้าว่าคล้ายๆกันคงไม่เหมือนกันคง 100% คงไม่ใช่ถ้าทุกคนเป็นแบบนี้ก็คือเสาเข็มที่ดี เสาเข็มที่ดีเริ่มจากอะไรฮะ พื้นฐานครอบครัว สองต่อมาคือการศึกษา นะครับพื้นฐานการศึกษา มีความสำคัญอย่างมาก นะครับทั้งภาษา การศึกษาระดับ ตั้งแต่ประถมมัธยม นะครับมาถึงระดับมหาวิทยาลัย อุดมศึกษาอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ถ้าเริ่มจากพื้นฐานครอบครัวตั้งแต่อนุบาลนี้ดีเลยฮะ ปลูกฝังแนวคิดให้เขานะครับในสิ่งที่ดี มาสู่เรื่องของ คุณพ่อคุณแม่อย่างนี้เป็นต้นนี่คือเสาผมว่าเสาเข็มที่มั่นคงที่สุดคือพื้นฐานของครอบครัวครับ
อืมก็เหมือนกับต้องเข้มแข็งจาก
ใช่
ภายในพื้นฐานก่อนใช่ไหมคะ
ถูกภายในก่อนถูกต้องฮะใช่ครับใช่ครับแล้วมันก็ส่งผลอย่างที่ผมว่าส่งผลต่อสังคมละส่งคนในหมู่บ้านของเราถ้าน้อมนำหรือว่านำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้มันก็จะเกิดประโยชน์
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ความสามัคคีมันก็จะตามมา
อืม
ความมั่นคงของสังคมก็จะตามมา
ค่ะ
มันก็สู่และสู่ประเทศได้อย่างนี้ครับ
อืม ทีนี้ มาจนต่อเนื่องถึงปี 43 นะคะ
43 อื
ซึ่งปีนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของปรัชญานี้
ม ครับ
โดย บรรจุปรัชญานี้ลงไปในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 9 นะคะ
อืมครับ
ก็คือในหลักการของ sufficiency economy
ครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงคือแปลมา แต่ตอนแรกๆนะคะ ฝรั่งงงว่า
อืม
มีด้วยเหรอ
อืม
sufficiency economy
สี่ ครับ
คือก็อธิบายนานเหมือนกันว่าคืออะไร ทีเนี้ย ตามความหมายของ คนไทยที่แปลนะคะเขาบอกว่าประหยัดแต่ว่าไม่ขี้เหนียว
ใช่นี่ไงฮะ
ทำอะไรด้วยเหตุและผล แล้วก็มีความสุขแต่พอเพียง
นี่ ครับ ถูกต้องนี่ฮะนี่คือตั้งแต่ปี40 41 42 43นี่คือ เรียกว่า เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ พระองค์ท่านหรือ ประเทศไทยหรือครอบครัวของเราเจอภาวะวิกฤตตรงนั้นคือพยายามวางรากฐานตรงนั้นเข้ามา
ใช่
นั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
ก็สำคัญถึงขนาดว่ารัฐบาลเนี่ย
บรรจุในแผน
นำใช่
เศรษฐกิจไว้เลย
ใช่แล้วก็มีตัวชี้วัดแล้วก็มีโครงการต่างๆตามมามากมาย
อือฮึ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องคุยกันในรายละเอียดว่าโครงการต่างๆเหล่านั้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ
อืมครับครับ
ทีนี้ มาสรุปตอนท้ายว่า แล้วความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในแนวคิดของอาจารย์พิชัยอะ
ครับ
ถ้าให้สรุปเนี่ยตามความหมายของอาจารย์อาจารย์จะสรุปว่ายังไงดีคะ
เพราะสรุปตามความหมายเศรษฐกิจพอเพียงของสองตัวอาจารย์เองนั่นก็คือพอมีพอกินบนพื้นฐาน
ค่ะ
เรียกว่าพื้นฐานของ ความเป็นจริงมีเหตุและผลในตัวเอง
อืม
นะครับถ้าทำอย่างนี้ได้มีเหตุและผลในตัวเองก็จะเศรษฐกิจพอเพียงมีมากไม่ใช่ว่ามีเงินมาก ใช้มากไม่ใช่แต่บนพื้นฐานเหตุและผล ของ
มีเหตุและมีผล
เหตุมีถูกต้องฮะมีเหตุและมีผลนะครับนี่คือการดำเนินของเศรษฐกิจพอเพียงของตัวอาจารย์เองครับผม
ค่ะ